มะนาวศรศิลป์ลุ้นรีเทิร์น ตองกวิน ดาราสาวมะนาวศรศิลป์มณีวรรณแฮปปี้คว้าปริญญาโทที่อังกฤษ เผยกลับเข้าวงการเต็มตัว แจ้งสถานะตองกวิน ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยยังไม่รีเทิร์นรัก ใช้สถานะเพื่อนที่คอยให้กำลังใจกัน บอกถ้าใช่ยังไงก็ไม่พ้น คัมแบ็กกลับมารับงานในวงการบันเทิงแบบเต็มตัวแล้วสำหรับดาราสาวมากความสามารถมะนาวศรศิลป์หลังจากทำความฝันคว้าปริญญาโทจากประเทศอังกฤษสำเร็จ ล่าสุดมีโอกาสได้เจอเจ้าตัวขออัปเดตเรื่องราว รวมทั้งเรื่องหัวใจที่ถูกจับตาหนักมาก ว่าจะรีเทิร์นรักกับตอง ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยจากสโมสรการท่าเรือหรือไม่ โดยเจ้าตัวเคลียร์ทุกประเด็นว่า การงานดีความรักก็ดีสถานะยังไงรีเทิร์นไม่ใช่ ตอนนี้บอกไปแล้วว่า โฟกัสอย่างเดียวคือเรื่องเงิน โฟกัสเรื่องเงินกับเรื่องงาน ถ้าเงินกับงานมาเราเลี้ยงตัวเองได้ เดี๋ยวความรักก็เข้ามาเอง ณ ตอนนี้พูดชัดเจนแล้วว่าเราก็ต่างคนต่างให้กำลังใจกัน คือนาวอยากจะหาเงินและก็รวมไปถึงสร้างอาชีพ สร้างตัวเราให้มั่นคงก่อน วันหนึ่งสมมุติอย่างเขาอาชีพนักบอล แล้วไม่ได้เป็นนักบอล แล้วเราก็ต้องดูว่าอาชีพเราเป็นยังไง หรือว่าอะไรอย่างนี้ อะไรหลายๆอย่างคือ ณ ตอนนี้ก็คิดว่าต่างคนต่างให้กำลังใจ รีเทิร์นหรือเปล่าอันนี้ ให้พวกพี่ไปติดตามเอาเอง มุมมองเราเปลี่ยนไปที่บอกเอาความมั่นคงก่อน ใช่ เอาจริงๆ ตั้งแต่เรียนจบปุ๊บแล้วกลับมาทำงานจริงๆ เราก็ไม่รู้ว่าวงการบันเทิงเราจะเป็นแบบไหน เราจะได้เล่นละครอยู่ต่อไหม ใครจะจ้างเราไหม หนูเลยคิดว่าเราคงต้องให้ตัวเองมั่นคงก่อน ทั้งอาชีพการงานรวมไปถึงสถานะเราด้วย หลังจากเลิกรากับแฟนหนุ่มผู้รักษาประตูทีมชาติไทยกวิน ดาราสาวหน้าหวานมะนาวศรศิลป์ยังไม่มีวี่แววมีความรักครั้งใหม่สักที ล่าสุดมีโอกาสได้อัปเดตหัวใจ เจ้าตัวรับมีคนคุย ก่อนจะแง้มให้ฟังว่าไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นหนุ่มกวินแฟนเก่านั่นเอง หลายคนก็อยากให้กลับมาคบกัน เรารู้สึกขอบคุณที่คอยให้กำลังใจเราทั้งคู่ อยากให้กำลังใจกันต่อไป